อากาศดีตอนช่วงเย็นนี้มีใครมาหา รับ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 
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง
สไตล์กันกันค่ะ DIY
เข้าสู่ช่
ช่วง
วง
ทำเชฟกระทะ
เล็
เหล็ก
กเราเห็นว่าเราทำบ่อยๆ ก็เพราะว่าเราชอบไปหาของอะไรจากเซเว่นไง แล้วก็ไปแวะไปเซเว่นอยู่ ตอนนี้เราก็
หนูกำลังทำอะไรอยู่อะคะวันนี้
อ้อย นี่ทำไอ้เจ้าเยลลี่เนี่ย ไอ้พวกสัตว์ต่างๆ ไม่ใช้แค่ความเย็นนะคะ ไม่ใช้ความร้อน
น้องอันกันนี่เป็น อะไรที่แบบว่าเป็นสาวกของเยลลี่จริงๆเลยนะคะ
เราขอลองชิม กันนะคะ
อันนี้ที่ได้มาก็ยังเป็น
ย่าเลย แต่แนะนำว่าไม่ให้กินเยลลี่บ่อยนะครับ
เพราะอะไรอะคะ หวานเกินไปใช่ไหมอ๋อย่อยยากเราได้ทั้งหมดกี่สีแล้วคะ
ย่อยยาก สามสี
3 สี ขอให้เพื่อนๆดูได้ไหมคะว่าสีส้มคืออะไรคะ
สีแดงก็คือร
ว้า
สสตรอเบอรี่
ว
สีเหลืองก็คือรสอะไรสับปะรด
สับปะรด
สี นะ
สีฟ้า
สีฟ้าคือรสมิดฟุต
mix fruit สามรสนี้อ่ะอันนี้ต่อไปเราจะ
ตอนนี้เรา มันคือรูปอะไรเนี่ย
ทำการดูใกล้ๆค่ะทุกคน
อันนี้เราก็จะมาทำการผสมสีกันได้นะคะ
เทลงบล็อก
ผสมสีได้ ตอนนี้เราคนให้ละเอียดกว่านี้ดีกว่า
มีปลาหมึกด้วยนะคะ มีปลา มีปลาหมึกปลาวาฬ มีกุ้งด้วยเหรอคะ รู้สึกเชฟจะแอบชิม
เราควรจะเอาปลาไปกี่ เราควรเอาปลาไปสีอะไรคะ
แล้วแต่ค่ะ จินตนาการของเด็กเลยค่ะ ผสมเอานะคะ จะเอาอันนั้นผสมอันนี้
ผู้ใหญ่ไม่ต้องบังคับนะคะ
ไม่ค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ
มา
ผสมเหลืองหน่อยก็อร่อยเลยค่ะ ออกเป็นสีอะไรคะ สีน้ำฟ้าออก
แป๊บนึงนะ
กระเหลืองเป็น
ออกแอปเปิ้ลเป็นแอปเปิ้ล
มันสีเขี
แอปเปิ้ล
ยว
อะไรอุ้ย มาซ้อมได้ไงฮะไอ้เจ้าพวกแมงวัน ไปเลยนะ
ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้จะ
ฮะ
หน้าร้อนอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่นะหนูไม่ได้กดจ่าย
อ้าว หนูไปกดผิดอะสิคะ โอเค ร้อนเลยใช่ไหมคะ
ไปเลยนะ ก็ว่าอยู่
โอเค อ้าว
ตอนนี้
เนี่ย แม่ให้ความรู้เพื่อนๆสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเรา
เขามีบอกค่ะว่า สี แดงผสมกับสีเหลืองก็จะเป็นรส
ใช่ค่ะ
อะไรอะคะ พลันค่ะ สับปะรดผสมกับ mixed fruit ก็จะเป็น แอปเปิลนะคะ ทุกคน
มันจะกลายเป็นแอปเปิลจริงแล้วเนี่ย
ใช่ แล้วก็ mixed fruit บวกสตรอเบอรี่ก็จะเป็นเบอร์รี่นะคะ ดูตามนี้ได้เลย
ตอนนี้เราผสมกันอยู่ ผสม
มาดูซิ
รสมิดฟูสกับสับปะรด ตอนนี้พ่อเรากลับมาแล้ว อันนี้คือกุ้งนะกุ้ง ไหนสีอะไรที่มันเหมือนกุ้ง อยากลองผสมกับสตรอเบอรี่อ่ะมีฟรุตผสมกับรสสตรอเบอรี่
ได้ค่ะระวังไว้ไม่ให้หก
แม่ค่ะต้องใช้สีอะไรเยอะกับสีอะไรเหรอคะ
จะทำให้เกิดสีอะไรอะคะ
สีม่วงค่ะ
สีม่วงเราก็เอาสีอะไรคะฟ้า
ไม่อ่ะต้องเอาอะไร
ผสมสีแดงค่ะสอง
ไอมาอะไรมากกว่าเหรอ
เท่ากันค่ะปริมาณเท่ากันค่ะ
แล้วก็เทนะ
ใครมาน่ะ
สวัสดีครับ ไม่เปิดไฟเหรอครับ
ไม่ค่ะอากาศกำลังดีหรือว่าแสงกำลังดีเลยค่ะ
อันนี้ดี
แสงแดดกำลังดีเลยนะคะ เอาเลยค่ะสีแดง
อ๋อ ไม่ รสสตรอเบอรี่แม่พูด
สตรอเบอรี่ค่ะ
เอ๊ะแต่มันน้อยไปไหมอ่ะ อันเท
เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะต้องเร็วกว่านี้แล้วนะคะ การต้องเร็วกว่านี้นะคะ
เร็ว
เลยค่ะ
มันจะแข็งตัวโดยที่ไม่ต้องแช่ช่องฟิตแล้วมั้ง่เนี่ย
จะแข็งแล้วค่ะใช ใช่ค่ะถ้าเราอยากให้แข็งเป๊ก เราก็แช่ช่องฟิตไปเลย โอ้ my god
ตอนนี้เราก็ หยิบเจ้านี่มาคนกัน
อันถัดไปเลยค่ะอันถัดไปเลยค่ะ
เราต้องรีบๆคนอ่ะ
ถัดไปเลยนะคะ
ตอนนี้มันจะกลายเป็นสีม่วงไหมเนี่ย
ก็
อะไร
มันเริ่มเหลวแล้วนะเอ้ยเริ่มจะนั่นนะคะไม่เป็นไรค่ะยังอันนั้นอยู่แป๊บนึงค่ะ
อุ้ยอันนี้
อันนั้นหยุ่นแล้วค่ะเทเลยค่ะน้องคะสีแดงเริ่มล้นทะลักออกมาแล้วนะคะ เอาเลยค่ะเทตรงบล็อกเลยค่ะ
สีแดง นี่ค่ะเราจะเทสติ๊กตรงบล็อกนี้แอะ
ชวบ ชวบปุ๋ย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 อ่ะ
ตอนนี้ มัน ปุยปุย ล้างมือก่อนที่จะทำนะคะ
เอาค่ะสีเหลืองต้องจัดการแล้วนะคะเริ่มมาเลยค่ะ
เอ้ยลืมไปเลย ซื้อจากเซเว่นค่ะ
บอกแล้วค่ะบอกแล้ว สีเหลืองเลยค่ะทุกคน
อุ้ยมันก็ยังเหลวๆนิดหน่อย
ตักได้ไหมอ่ะ
ไหนดูสิ
ชิมชับเชฟ เร็วๆนะครับ
เชฟชิม
เดี๋ยวมันจะแข็งตัวแล้วนะครับ
อุ้ยเผลอผสมโอ้ยจะกลายเป็นสีอะไรนะเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรนโบว์ค่ะเรนโบว์ตึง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 
อันนี้เป็น
อ่ะอันนั้นได้อันนั้นได้ผสมกับ
หนูยังไม่ได้ผสมสีอะไรกับสี
พลันค่ะพลัน แดงกับเหลืองค่ะ
ไม่เหมือนลงแดงกับเหลืองเลยสักสนิทงั้นตัวนี้เป็นสีแดงกับเหลือง
เอาค่ะ ได้
ตอนนี้สีแดงกลายเป็นอะไรแล้วน่ะ
หนูวางสีเหลืองลงก่อนได้นะคะ
สีแดงกลายเป็นอะไรนะ
เชฟคะระวังสีจะเปิดชุดนะคะชุดนักเรียนนะคะ
อย่างน้อยมันก็ยังเป็นแค่ขนม
ค่ะได้อยู่ค่ะ
เอ๊ ใครเป็นคนซักผ้าไม่ใช่แม่ไม่ใช่แม่เบนพอ เราเทปริมาณที่เข้ากันแล้วเราก็
ช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะ
ใส่สับปะรด มันจะกลายเป็นอะไรอ่ะ
ก็น่ารักไงคะเป็นสีผสมทำเป็นใส่ลุงก็ได้นะคะลูก
อุ้ยผมหนูเผลอติดไป
โอ้ my god เชฟ
หนูเอาออก
เชฟคะเชฟคะให้เรียบร้อยค่ะเชฟ ผู้ให้แสงสว่างในการถ่ายทำแบบคมชัดมากเลย เป็นไงบ้างคะเหมือนกัน
ตอนนี้มันบางอันมันก็จะแข็งอยู่แล้วเนี่ย
แข็งเลยเหรอ โอ้ กินได้เลยหรือเปล่า
อันนี้มันแข็งอยู่แล้วเนี่ย
มีใครมาหากัน มีผู้ชายมารอชิมด้วยนะคะ คุณพ่อ
ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ ลูกทำอะไร
กำลังเป็นเชฟกระทะเหล็กอยู่ค่ะ
โอ้
อันนี้เป็นเชฟอะไรดีคะป๊าป๊าช่วยตั้งชื่อให้น้องหน่อยนะคะ
เชฟ
เชฟอะไรดีคะ
เชฟกระทะแหลก
บุ๋ย <laughs> เชฟกระทะแหลกคะโอ
ได้ไหมครับกระทะแหลก
้เอาปากชิมแล้วค่ะ
กระทะแหลกได้ไหมลูก หืม
ไม่ค่อยได้
หืม
ไม่เพาะค่ะ แล้วเราจะใส่เม็ดเม็ดตัวนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะคะ
มันบอกว่า พอเราเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ด้านหน้าเยลลี่ให้วางเมล็ด ป๊อปที่ตาแต่ละตัว
เชิญค่ะ เชิญค่ะกำลังรออยู่นะคะ
ให้เยลลี่แช่แข็งทางคำแนะนำ วางในห้องแอร์ 25 องศา ห้องแอร์เหรอ
ก็ช่องเย็นก็ได้ค่ะไม่เป็นไรตู้เย็นก็ได้ ถ้าตู้เย็นไม่ต้องช่องฟรีซก็ได้ค่ะ พี่คะเอาตัวนี้ใส่ได้ไหมคะสีชมพูอะค่ะพี่กันกัน
ตอนนี้หนูอยากจะทำให้สีเหลืองมันหมายถึงว่าให้มันเป็นเยลลี่ไวขึ้นสีแดงมันกลายเป็นเยลลี่ไปแล้ว
ก็กินได้เลยค่ะ
ไม่ลองชิมอันนี้ก่อนชิมในนี้ มันเป็นยังไง ตอนนี้มันเป็นเหมือนแยม นี่ไง ย่อย
ย่อย ลูกเชฟจะกินหมดเลยนะคะไม่แบ่งคนอื่นแล้ว
ถ้าสมมติบ้านใครไม่มีตู้เย็นก็รอนานมาก
ค่ะ
หรือว่าถ้าบ้านใครอ่ะไม่มีตู้เย็นแต่ว่ามีห้องแอร์เอาไปตากไว้ในห้องแอร์25 องศาประมาณสัก20 นาทีค่ะ
ได้ค่ะ
เอามาชิมสีเหลืองกัน
ค่ะ
รสสับปะรด
เดี๋ยวเรามาถ่ายทำตอนที่เขาเซ็ตตัวอีกทีดีไหมคะ
ไม่ดี
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
จริงๆด้วย
หกแล้วหกแล้วทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน